สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ไหลมาลอยมาพี่น้องไหลมาสองโตเนาะ สิเอามาเลี้ยงอยู่หน้าพี่น้องเลี้ยงไว้เผาเผาหน้าเนาะ เผาเป็ดเผาไก่พี่น้องเอ้ยพอได้ให้มันเห่าเนาะเวลาคนเขามาเนาะ เอาสองโตพี่น้องตัวผู้กับตัวแม่เนาะมาอยู่ในบ้านนี่แหละ ท่านตั้งชื่อพี่น้องตั้งชื่อจังไดเนาะตัวนี้ มาแม่ตัวนี้ตัวนี้มาเถิกเนาะ ไม่ตั้งชื่อสับไปสิชื่อจังได กำลังยำเขาเพิ่นเนาะ มันเขาแล้วก็ปนนมพี่น้อง เพราะอะไร มันเห่ายามมันคืนพี่น้อง มันใหญ่เลยโอ้สองตัวเห่าเป็นเห่าหมักไมโลมันบ่เผาเนาะกลางคืน มันมาอยู่ยามเว้นแต่ว่ากลางคืนมันมันเป็นนอนเหือนพี่น้องไมโล อ่ะ กินกินกิน
ตอนกลางคืนตอนหาหา
อืม
เอาอีพอเอามา ตัวสีดำหาไปปล่อยใบขอไก่
อืม
ขอไก่อยู่เฮือน มันเห่ามาหอด
ถึงน้ำวะ ถึงน้ำวะเฮ้ย เอากินกินกินดูกิน มันตื่นเฮ้ย คนใช้กับนุ่มพี่น้องเอ้ยเพราะมันทานน้ำปลานุ่มเนาะ เสียไว้ขอไก่อะนะตอนแรกก็ <laughs> ให้มันเคยเนาะพี่น้อง โอ้อันมันใหญ่สองตัวคนเขามาโอ้ยเฮางงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็โอเคเนาะ
ไปเบิ่งไมโลตอนค่ำบ่เผา
เพราะแหละ เวลามาเฮามันก็ เวลาคนเขามามาเฮาเขาขี้ยานมาอะไรก็กล่องมันก็สิเตือนเนาะพี่น้อง สิเตือน
กล้องวงจรอีพอก็เอามาติดเรียบร้อยเด้ยังสิเอามามาเผาหน้าอยู่
กันไว้พี่น้องเนาะ เพราะว่าไก่เริ่มไล่แล้ว เริ่มไล่แล้วไก่เนาะไก่เป็นร้อยเลย
เป็ดน่ะนิดเดียวเอง
มาหน่อย
บักไก่บักได้หลายหนึ่ง
เดี๋ยวเกลือไก่กันพี่น้อง เกลือไก่ก่อน โอ้น้ำลายผุดหมดอะ เกลือไก่หน่อยเนาะปนหัวหานพี่น้องเลย เกลือไก่หน่อยต้องปนหัวหานนั่นนึงไก่ต้นหน่อย ต้นใหญ่ปนแต่ห้ำ
พ่อไปถ่ายเอามาหน่อยเด้อ
บ่แล้วเผาไก่ก็พอ
มาหน่อยก็กินเขาอยู่ มึงอย่า
มาละ มาพี่ ไก่เขาครั้งเป็นไหว เอามาบ่คิง
หึ
เอามาไหม
เขาบ่ได้
เอาเข้ามาเข้ามา มาไว้ เอาสิอัดไว้ยันไก่มันออก
ไก่หน่อยก็หลายหลาย ไก่หน่อยมันก็หลายหลาย ไก่หน่อยจะหาหลายหลายเนาะ เป็ดทำไมเดียว ว่าไก่เป็นผู้เป็นผู้อังอยู่ หมองดีๆบ่เอามาเป็นหมองนั่ง เอามาเป็นขอกเป็ดซะ เป็นขอกเป็ดขอกไก่
หลายหลายแล้ว เอาเอา
ติดบ่
เอาเอา อ่ะเป็ดมันสามารถเห็นได้ไหม อ่า เอาอันนี้มันเกลือไก่ใหญ่นะ
เนาะ นี่ ไก่หน่อยมันก็มี หลายอยู่ ไก่ใหญ่พี่ ไก่น้อยมันยังอยู่นอกอยู่ อีป่ามาแล้ว
หนึ่งสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ด สอง
ไก่ใหญ่มีสิบสองบ่ ไก่เป็นพวกเป็นพวกกินได้พี่น้อง นี่ ไก่ได้หลาย นี่ไก่น้อย ไก่น้อยเลยนี่ ไก่ใหญ่ ไก่น้อยมากินน้ำ พี่น้อง ตัวมีหางยาวๆนี่ใหญ่เนาะ นี่ มีหางยาวๆใหญ่ นี่ก็เป็ดน้อยอยู่กับไก่น้อย ตัวเดียว นี่เอาออกมาแล้วนี่พี่น้อง เป็ดน้อยตัวนี้ นี่ ไก่นะ ไก่ใหญ่กินไก่ใหญ่กินอยู่นอกว่าไก่น้อยกินอยู่ในเนาะ
อืม
ญาติไก่ใหญ่กินน้ำ
มันตอดกัน
มันสิแหกันได้เนาะ มันสิตอด น้องดิ้งดิ้งบ่ได้มาอะ กับแม่ กับแม่น้องน้ำคิงเนาะ เป็ดมีน้อยหนึ่งบัดไก่มีหลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่ ข้อไก่ก็สิเป็นแนวนี้ ไก่ตัวนี้ บ่ยอมกินน้ำเขา นี่ เลย นี่ อีพ่อ ไปถู กล่องมุงจรก็อยู่เทิงพูน กล่องมุงจร นี่ไก่ อยากกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ไก่น้อย กล่องมุงจรอยู่เทิงพูน ป้าเมียนเผาหน้าเวลาโจรมาลักเนาะ นี่ มาหน่อยอยู่นอกผู้ กินข้าวอิ่มผู้ดี นอนถา นี่หมองฝักมัน เนาะ ตัวนี้ก็มี กองเฟืองไก่มันก็ผักขันใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ ไก่ใหญ่ต่อไก่ ไก่ใหญ่ต่อเป็ดน้อยนะไก่ตัวนี้ ไก่ตัวนี้ตอดอยู่เบื้องค่ะพี่เดี๋ยวจะพาไปไกลๆเลยพี่น้อง ทางมันวุ่นวายแน่ไก่ตัวนี้ก็ใหญ่ เด้ไก่ตัวหะ อ่า นี่ไก่ตัวนี้ มันหมักตอดตัวพี่น้องเนาะ มันฝากหามันหมักตอดตอด นี่ไก่ตัวนี้แหละมันหมักตอดนี่ ไก่ไก่พี่น้องเด้อ นี่ไก่ตัวนี้ บ่ตอดซ้ำ ข้าจะกิน ไก่น้อยกะแหย่กันแหย่กันเด้อๆอยู่ ไก่น้อยอยู่เฮือนหามันมีหน่อยเนาะเพราะว่ามันออกนี่ ไก่ใหญ่อยู่เฮือน มีน้อยหนึ่ง พอเอามาเบิดแต่นี่ ไก่น้อยก็แหย่กันเบิดอยู่ฮู้ฮู้ เขาไปอาหารเด้อนี่นี่ตัวนี้ก็คือกัน แหย่กันแหย่กัน น้องน้ำขิงมาขายขีบเก็บหอย ได้อิหยังกะท้ายถ่ายเนาะ นี่ตอนตอนน้องน้ำขิงออกไปเมื่อหน้าหวยกับพ่อกับแม่ เก็บแต่หอยกินแต่หอยเนาะนี่ คลิปอิหยัง น้องน้ำขิงกะทายเบิดอยู่นะ นี่แล้วตัวนี้แล้วก็ แล้วก็กระโถ ใส่ของกินของไก่น้อยแต่พอบ่ไต่เนาะ นี่ ได้ได้ไก่หลังน้ำขิง พี่เป็นหน่อยตัวเดียว
นาลาก็เลยออกมามาเกลือปลาก่อนนะ อ่ะน้องคิงเป็นเกลือปลาเนาะพี่น้อง โอ้ ปลานิ่น ปลาปากซุ่มนี่
ปลาอยู่ผูกไงเด้ววันนี้เอามาปล่อยอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ปลาปลาเกลือปลาซุ่มน่ะบัดนี้
ฮะ
ไปเกลือซุ่มน่ะไป
ปลา มาหน่อยก็เอามาแต่เพื่อนเขาผูก
หุ่นสะบอนนี่เด้อ เออ บ่หุ่นไกลดอกนี่ใกล้ๆนี่พี่ นี่
ปลาปลา
อืม ปลาลูกสุดนี่ เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
จุ่มหาพวกปลาคอเนาะ
ปลานิ่นปลาคอก็มีคือกัน ของใส่ไก่เฮา
เท่เบิดเด้อ
เออเทนบ่โดด อืม
เอาใหญ่ขึ้น
สามสิกิน ถือหัวอาหารมาให้เพิ่นเนาะสอบหนึ่งพี่น้อง หัวอาหารปลาดุก เพิ่นสอบนี่
บอกไทยพี่น้องพัง
อืมมา
พี่น้องเขาที่บอกไทยให้ พังเลย เวลาคนไทยเขาเอิ่นมักหุงมาจังไว้มะละกอตำส้มตำ เด็กอะ คนไทยเขาเอิ่น
โอ๊ย
ยังวะ
ไป เองหัวเอากะ เนาะ ไปปล่อยม้าไว้ เอาม้าเข้าไปไว้ ไว้ใส่นอค้างมันไหวแล้วค้างมันไหวกระสุ่ม ห้องแล้วมือแดงเลย ค้าง ให้มันเคยก่อนจักสองสามมื้อเนาะพี่น้อง จังปล่อยเพิ่นมาเลย ปล่อยก็อยู่แถวนี้นะบัดอยู่หน้าเลย เสาแรง เสาแรงมาเกลือเนาะ ยำข้าวแล้วก็นมให้ กินบ่เบิดซ้ำเอาเบิ่ง เอาอยู่วะเอา
เขาก็แข็งไปวัด
เอา ชื่อจังไดพี่น้องบอกกันเด้อเดี๋ยวสิตั้งชื่อให้เนาะ <laughs>
มันอิ่มแล้ว มัน
กินแล้ววะ
มันอิ่มแล้วมันกับป้าแม่ให้มันกินตอนแรกนะ
อืม
ยามมันหิว
เดี๋ยวสิเอาเพิ่นเขาไปไว้คอกไก่เนาะพี่น้อง ไปค้างไว้อยู่ในเนาะ <coughs> มื้อแลงนี่ให้หาแม่เบิดคืนเด้อมื้อแลง <laughs> บ่หากะมา จากแม่เนาะ มาหน่อยมาแต่เอามาใหม่ๆนี่ให้แล้วเนาะพี่น้องเมื่อมันฮ้องอะแหละฮ้องเบิดคืนนะแอ้ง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 เบิดคืน ประมาณ สองสาม มื้อ ก็เซาเนาะเซาฮ้องมัน เอาเผาอยู่ในพี่น้องเนาะ
ไม่โดก็กลายมาเป็นพ่อมันแหละ
เผาไก่ เผาไก่เนาะ
พี่พ่อ
ฮะ
น้องไม่โดจะเดี๋ยวเอามันมาเป็นพ่อมันบ่
อืม ส่วนไก่ยังทันได้เข้าทันได้ขังเพราะว่ามันบ่เข้าเนาะ ไปเอานี้มาอ้อมไว้เพื่อบ่ให้มันบินออกเนาะ เพราะมันไปไข่ตัวถีบนะน่าจะขังมันไว้ก่อนเนาะ <coughs> มันไปไข่ตัวถีบได้ไก่แม่เดี๋ยวนี้
มันมันไข่จะหนักนี้เหอะ
ถ้าใหญ่ขึ้นไปโอ้เฮาคักกูได้นี่พี่น้องเอ้ยคนเข้ามาเนี่ยถือว่าโอเคเนาะ ห้องฉะนั้นเดี๋ยวนะนี่สองโตเนาะที่แรกเอามาว่าสิเอามาตัวหนึ่งพี่น้อง เลยเอามาสองโตซะ ย้านมันบ่อยู่เนาะ
อย่ามันเหงา
โอ้มันกัด มันกัดเก่งขนาดบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่เนาะ ไปพี่น้อง
อย่าบอกนะพ่อ
สิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ้อกัน อี พี หน้าพี่น้อง